เปิดทริคแปลภาษาผ่านแป้นพิมพ์บน iPhone สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้กับฟ้าเช่นเคยค่ะ ในวันนี้ค่ะฟ้ามีทริคดีๆในการแปลภาษาผ่านแป้นพิมพ์บน iPhone มาแนะนำกันค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าหลายๆคนค่ะอาจจะยังไม่รู้ว่าเราเนี่ยสามารถตั้งค่าแป้นพิมพ์บน iPhone ให้สามารถแปลภาษาได้ หรือจะแปลภาษาในขณะที่พิมพ์ได้อีกด้วยนะคะ นั่นก็หมายความว่าในขณะที่เราพิมพ์ภาษาไทยอยู่ แล้วต้องการแปลเป็นภาษาอังกฤษแบบเร่งด่วนก็สามารถทำได้บนแป้นพิมพ์บน iPhone เลยค่ะ โดยที่เรานะคะไม่ต้องไปเข้าแอปแปลภาษาให้เสียเวลาค่ะ ดังนั้นในวันนี้ค่ะ How to Trick จะมีวิธีการตั้งค่าแป้นพิมพ์บน iPhone มาฝากกันค่ะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะคะสำหรับวิธีที่จะทำให้แป้นพิมพ์บน iPhone ของเราเนี่ยแปลภาษาได้นั้นอย่างแรกเลยค่ะ เราจะต้องมีแอป Gboard อยู่บนโทรศัพท์มือถือ หลังจากนั้นค่ะให้เราทำการตั้งค่าแป้นพิมพ์บนโทรศัพท์มือถือ iPhone ของเราได้เลยค่ะ เมื่อตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะคะ บนแป้นพิมพ์ของ iPhone ของเราเนี่ยก็จะสามารถแปลภาษาได้ทันที เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งค่ากันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ ให้เราดาวน์โหลดติดตั้งแอป Gboard ก่อนค่ะ เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าของมือถือค่ะ และเลือกไปที่ทั่วไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้แตะไปที่แป้นพิมพ์ค่ะ และแตะแป้นพิมพ์อีกครั้งค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ ให้เราแตะไปที่เพิ่มแป้นพิมพ์ใหม่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้แตะไปที่ Gboard ค่ะ และแตะไปที่ Gboard อีกครั้งค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เราเปิดสวิตช์อนุญาตการเข้าถึงแบบเต็มค่ะ และกดอนุญาตอีกครั้งค่ะ
เมื่อตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเข้ามาที่แป้นพิมพ์ของ iPhone ค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีรูปสัญลักษณ์ตัว G ขึ้นมาค่ะ ให้เราแตะไปที่รูปตัว G ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กดแปลภาษาค่ะ และข้อความต่อไปนี้ที่เรากำลังจะพิมพ์ลงไปนะคะ จะเป็นภาษาไทยใช่ไหมคะ เราสามารถแปลภาษาได้ทันทีเลยค่ะ และภาษานะคะก็มีหลากหลายให้เราเลือกเลยค่ะ เดี๋ยวฟ้าจะลองเลือกเป็นภาษาอังกฤษดูนะคะ เมื่อพิมพ์ภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดแปลได้เลยค่ะ เห็นไหมคะพอเรากดแปลแล้วเนี่ยข้อความที่เป็นภาษาไทยเนี่ยก็จะแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ทันทีเลยค่ะ
และสำหรับคลิปต่อไปนะคะ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ จะนำอะไรมาฝากกันอีกก็อย่าลืมติดตามได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน bugaboo.tv ได้เหมือนเดิมค่ะ